น้องกอดหน่อยแย่น้องอยากกอดด้วยอ่ะไหนบอกเลี้ยงน้องได้ไง เอเอน้องนี่เอเอ เอเอ เอเอน้อง ทำไมหรอ โอ้พี่นะคุณเสื้อเปียกแฉะเลย <laughs> เฮ้ยแย่งน้องทำไมอ่ะ เออให้น้องกิน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้องไม่เอาละ อย่าแย่ปากน้องสิ น้องสู้เว้ย อย่า อีน้องอีน้องจะก็จะฉก พี่ตลอดเลย